ได้เหรียญท้าวเวสสุวรรณนะครับของหลวงพ่อฤาษีลิงดำมาให้เพื่อนๆได้รับชมคลิปนี้ค่อนข้างที่จะวิชาการหน่อยนะครับสำหรับคนที่ดูนะครับจนจบก็สามารถที่จะมีเบสิกในการซื้อขายหรือว่าดูเป็นนะครับ วันนี้มีมาให้ชมสองเหรียญนะครับ ก่อนจะเข้าเนื้อหานะครับมีสองเหรียญนี้ให้เพื่อนๆเดานะครับว่าเหรียญไหนบล็อกไหนเกิดก่อนนะครับ ให้ให้คิดเล่นให้คิดเล่นๆก่อนนะครับ ให้ดูสองเหรียญนี้นะครับ เพื่อนๆอาจจะคิดว่าบล็อกแตกเนี่ยอาจจะมาทีหลังแต่ไม่ใช่นะครับบล็อกแตกนี่เกิดขึ้นก่อนที่จะเป็นบล็อกที่สองบล็อกทางขวามือนะครับ บล็อกทางซ้ายเขาเรียกว่าบล็อก บล็อกสามแตกหรือว่าบล็อกหูแตกสังกติแตกนะครับ ส่วนบล็อกขวาเนี่ยเป็นพิมพ์ถาวโลขีดเป็นบล็อกสุดท้ายนะครับเดี๋ยวจะค่อยๆลงลึกนะครับ เริ่มจากเหรียญนี้ก่อนนะครับเหรียญ บล็อกแตกก่อน จริงๆแล้วพิมพ์นี้นะครับเกิดมาจากบล็อกใต้จมูกจุดนะครับพอเริ่มมีการปั๊มไปสักพักหนึ่งเนี่ย เหรียญ บล็อกเริ่มแตกนะครับก็เลยเกิดเป็นบล็อกนี้มาพิมพ์นี้มา ราคาเมื่อก่อนจะไม่มีความนิยมเลยนะครับแล้วก็เหรียญเหรียญไอ้พิมพ์เนี้ย จะเป็นลมน้ำตาลแทบทั้งหมด ถ้าบางเหรียญนะครับเหรียญไหนเหรียญที่ค่อนข้างที่จะแตกเยอะๆเนี่ยท้าวเวสท่านจะหน้ามนหน้ากลมไปเลยนะครับอันนั้นได้รับความนิยมสูงนะครับค่อนข้างแพง ต่อมาอ่าเหรียญอ่าบล็อกนี้เรียกว่าบล็อกถาวโลขีดนะครับเป็นพิมพ์สุดท้ายหลังจากที่แตกแล้วเนี่ยนะครับช่างก็ได้นำเหรียญท้าวเวสเนี่ยนำมาทำบล็อกขึ้นมาใหม่นะครับขุดตานะครับมีการตกแต่งนะครับเหรียญก็จะมีความคมชัดดังนั้นเหรียญที่นำมาถอดพิมพ์เยอะที่สุดนะครับสำหรับเหรียญเก๊ก็คือเหรียญถาวโลขีดนะครับข้างบนหูข้างบนเนี้ยตรงถาวโลนะครับจะมีขีดอยู่ พิมพ์นี้บางคนก็จะเรียกว่าพิมพ์ตาแต่งนะครับหรือว่าบล็อกแต่งเป็นบล็อกสุดท้ายนะครับสร้างจำนวนทั้งหมด สี่หมื่น กว่าเหรียญ แล้วก็เหรียญพิมพ์นี้ก็ ก็อย่างที่บอกนะครับเก๊เยอะสุดถ้าเป็นเก๊ก็คือเก๊บล็อกนี้เลยนะครับพิมพ์นี้เลยจดจำขอบตัดให้แม่นนะครับยุค ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด สองพันยี่สิบ เนี่ยขอบตัดต้องเป็นลักษณะแบบนี้นะครับเหรียญต้องมีความคมชัด ถ้าขอดพิมพ์เนี่ยเหรียญจะมีความ นูนความใหญ่นะครับเหรียญบวมนะครับความคมชัดต้องดูนะครับ บริเวณยันตรงเมื่อกี้นะครับจะค่อนข้างที่จะ เป็นปื้นออกมานะครับวันนี้มาแล้วก็หลังจากนี้นะครับมาดูเทคนิคนะครับเบื้องต้นสำหรับการดู บล็อกแต่ละบล็อกแต่ละพิมพ์นะครับให้จดจำสิ่งสำคัญที่สุดคือบริเวณหูเหรียญนะครับตรงนี้ เพื่อนๆจะเห็นรอยติ่งที่มีอยู่นะครับตรง ตรงหูเหรียญนะครับแล้วก็ของเก๊มักจะปิ้นนะครับ เหรียญท้าวเวสนะครับของเก๊มักจะปิ้นแล้วก็ท้าวเวสก็จะอ่าก็จะไม่คมชัดนะครับมาดูบล็อกนี้นะครับพิมพ์นี้ ก็จะเห็นว่ามีเหมือนกันนะครับ ชัดหรือลึกหรือว่ามียังไงก็ต้องมีนะครับทุกเหรียญทุกพิมพ์ทุกบล็อกนะครับแล้วก็ขอบหูเหรียญเนี่ยต้องต้องแบบนี้นะครับไม่ต้องไม่ปิ้นไม่ ไม่เขาเรียกว่า ไม่ใหญ่ไม่เล็กนะครับจะประมาณนี้ มาดูขอบตัดอ่าแล้วก็มาดูนะครับว่าพิมพ์นี้มันแยกมาจากบล็อกใต้จมูกจุดนะครับ อ่าอย่างเงี้ยก็คือการแตกธรรมชาติบล็อกนี้ยังยังไม่เคยเห็นเก๊นะครับเพราะว่าเอาไปถอดแล้วจะไม่ติด หน้าก็จะผิดเพี้ยนไปเลยนะครับอ่าบริเวณใต้จมูกจุดนะครับจะมีจุดอยู่ ก็เป็นบล็อกบล็อกของท่านนะครับมาบล็อกนี้เลย จะต้องมีใต้จมูกจุดถ้าไม่มีนี่คือเก๊เลยนะครับ